เล่มนี้มีเรื่องเล่า
เกาะที่มีความสุขที่สุดในโลกนะคะเขียนโดยลินดาโกมารชุนนะคะเกาะที่มีความสุขที่สุดในโลกเป็นวรรณกรรมเยาวชนนะคะได้รับรางวัลจากหลากหลายเวทีทั้งวรรณกรรมเยาวชนรางวัลยอดเยี่ยมนะคะ นายอินอวอร์ดประจำปีพุทธศักราช 2555 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1 Seven Book Award นะคะครั้งที่ 11 ประจำปีพุทธศักราช 2557 และเป็นร้อยหนังสือดีเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนเป็นวรรณกรรมสำหรับเยาวชนนะคะของสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนนะคะ เป็นเรื่องของชาวเกาะแอมบริมนะคะเกาะเล็กๆของประเทศวานูอาตูนะคะหมู่เกาะในมหาสมุทร นะคะ มหาสมุทรแปซิฟิกใต้นะคะเนื้อเรื่องเสนอลักษณะภูมิประเทศธรรมชาตินะคะวิถีชีวิตขนบธรรมเนียม ความเชื่อและพิธีกรรมของผู้คนในท้องถิ่นนะคะผ่านการเล่าเรื่องของยาโนนะคะตัวละครก็คือยาโนหลานชายของบูบูนะคะหัวหน้าหมู่บ้านนะคะ ผู้ประพันธ์บรรยายฉากสถานที่และเหตุการณ์ต่างๆอย่างชัดเจนนะคะตัวละครเป็นธรรมชาติมีพฤติกรรมที่สมจริง เป็นเหตุเป็นผลบทสนทนาระหว่างตัวละครเอกสอดแทรกภูมิปัญญาความคิดลึกซึ้งของบูบูนะคะหัวหน้าหมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านนับถือและเชื่อถือว่ามีพลังอำนาจลึกลับแม้ไม่อาจพิสูจน์ได้ด้วยการมองเห็นแต่หมายถึงจิตศรัทธาสิ่งที่ยาโนมองเห็นก็คือหลานของบูบูนะมองเห็นจากการกระทำของตาก็คือการเป็นหัวหน้า ไม่ใช่การที่มีอำนาจเหนือคนอื่นแต่เป็นการรับใช้ที่ทำงานหนักกว่าคนอื่นนะคะพฤติกรรมความเป็นผู้นำของตัวละครปรากฏชัดเจนเมื่อเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุด้วยพลังศรัทธาที่จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติโดยเป็นผู้รับและผู้ให้ ยาโนยอมเสียสละของมีค่าที่สุดในชีวิตคือเขี้ยวหมูของเขี้ยวหมูซึ่งบูบูนี่มอบให้เขาจะมีของ สิ่งที่สำคัญของเขาเขาจะไม่ใช่เงินตราในการแลกเปลี่ยนนะคะเขาจะใช้หมูนะคะทีนี้เขี้ยวหมูซึ่งบูบูมอบให้นี่เป็นสัญลักษณ์ว่าอาจจะได้สืบทอดตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านในอนาคตเพื่อบูชาเทพเจ้าแห่งภูเขาไฟ ตามความเชื่อและช่วยชาวเกาะให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะเรื่องก็จบลงอย่างงดงามนะคะยาโน่นี่ได้ค้นพบว่าความสุขของเขาไม่ได้อยู่ที่การได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะคะแต่อยู่ที่ความอบอุ่นในครอบครัวมิตรภาพระหว่างเพื่อนและความอยู่ดีกินดีของคนในหมู่บ้านนะนั่นคือความสุขที่แท้จริงนะนี่ก็คือเรื่องเล่าจากหนังสือเล่มโปรดนะคะเกาะที่มีความสุขที่สุดในโลกนะคะ